นะวันนี้ผมอยู่กับหลวงตาสุ่มนะครับ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่วัตถุมงคลได้รับความนิยมมากเลยในขณะนี้นะครับอ่านะฮะผมอยู่กับหลวงตาแล้วเสียงมาแล้วนะครับ นะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับ นะก็ต้องเริ่มเริ่มใหม่นะหลวงตานะฮะ
จ้ะ
<laughs> คุยกันคุยกันได้ทั้งวันอยู่แล้วนะหลวงตา
อืม
หลวงตาฉันหรือยังเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
ฉันแล้วนะครับนะดูดูสุขภาพหลวงตาแข็งแรงนะปีนี้เท่าไหร่หลวงตา
แปดสิบสามแล้วมั้ง
อายุ แปดสิบสามเหรอ เอาแบบตรงๆน้องตาเขาเอาไปเขาเอาไปแทงหวยน้องตา
เท่าไรเท่าไรสอง
<laughs>
สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสองเท่าไรนับเอาเอง
โอ้สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สองสี่แปดสองเอาแค่นี้พอละ
อืม
นะอายุไม่ต้องมั้ง <laughs> อายุแปดสิบกว่านะนะหลวงนะหลวงตาตอนที่ยังไม่ได้บวชเนี่ย หลวงตาทำอะไรอยู่ครับ
หารับจ้างทำงานทั่วไป
รับจ้างทำงานทั่วไปแล้ว
ส่วนมากก็ทำนาแหละ
ทำนานะหลวงตาแล้วคิดยังไงหลวงตาถึงบวชนะหลวงตา
ก็ไม่คิดยังไงเราก็เห็นมันอยู่นานแล้วเขาบอกว่าอยากบวชไปนั่นแหละ
อ๋ออยากบวชแล้วแล้วหลวงตาคิดว่าบวชแล้วจะสึกไหมตอนนั้นอ่ะ
ไป ก็ไปบอกไม่ได้อีกแล้วแหละ
บอกไม่ได้ อ๋อ
อยู่ได้ก็อยู่ไปอยู่ไม่ได้ก็ซึกแค่นั้น
อ๋ออยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็สึกนะหลวงตาก็บวชกับหลวงพ่อคง
ใช่
หลวงพ่อคงเป็นพระอุปัชฌาย์
ใช่
นะพอบวชแล้วเนี่ยหลวงตาก็อยู่กับหลวงพ่อคงตลอดเลยฮะหรือมาอยู่
มาอยู่นี่บวชแล้วมาอยู่นี่อยู่ก็พ่อพระครูแสนพระครูประโชติธรรมพิทักษ์
อ๋อ บวชแล้วก็มาอยู่ที่วัด
พระโชตินำไปบวชนู่นนำไปบวชที่วัดตะเคาะ
อ่าฮะอ๋อไปบวชที่วัดตะเคอแล้วก็มาอยู่ที่นี่
เออ แล้วมาอยู่ที่นี่
นะฮะนะตอนพออยู่ที่นี่หลวงตาเขาให้เขาให้หลวงตาทำอะไรบ้างฮะที่นี่
โอ้ยทำงานภาคอะหลายเรื่องอยู่แล้ว
ทำนะเหรอฮะ
ต้องซื้อเบิ่งฮัดทำนี่ทำนั่นเบิ่งในวัดในว่าที่ครูบาอาจารย์
อืม
นำให้ทำนี่แหละ
โอ
สวด้มนต์สวดพรอะไรต่ออะไร ช่วยการช่วยงานทุกอย่างในวัดแหละ
อืม ครับตอนนั้นเนี่ยวัดเนี่ยมี อาณาบริเวณกว้างขวางแบบนี้ไหมหลวงตาตอนที่หลวงตามาอยู่ใหม่ๆ
โอ้ยสมัยนั้น ยังไม่มาถึงนี้ สมัยนั้นทางหลวงก็ยัง ที่วัดยังขึ้นมาอยู่ถึงนี้ เพราะมีถนนที่มีแต่ถนนหนทางขึ้นมาใหม่ๆนี่ แต่ก่อนมันไม่ยังไม่ทันมี
โอ้ โอ้
ที่วัดมันอยู่อยู่ตรงนู้นตรงต่ำเลาะน้ำ
อ๋ออันนี้ขยายไปเยอะนะหลวงตานะ
นี่ขยายขึ้นเขาขยายขึ้นที่ให้ตั้งแต่ มันไปถึงทางหลาย
อ๋อ
บาอยู่
ตอนที่หลวงหลวงตาอยู่เนี่ยมันสักประมาณกี่ไร่หลวงตาตอนนั้น
ตอนนั้นมันสามสี่สิบกว่าไร่มั้งตัวทางน้องก็ขึ้นมาได้ทางนี้ขึ้นมาได้เหลือสามสิบกว่าไร่
โอ้
เดี๋ยวนี้เหลือสามสิบกว่าไร่ที่วัดก็รู้แล้ว
โอ้ฮะฮะแล้วหลวงตาหลวงตาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดตั้งแต่เมื่อไหร่หลวงตาปีไหนฮะ
อ้าว
กี่ปีแล้ว
สองปีแล้วเว้ย
ปีสี่สอง
ที่สี่สองนี่แหละตอน พระครูประโชติ มรณภาพ
อ๋อ
ก็รักษาการแทนมาเลย
อ๋ออ่าฮะ
แล้วก็มาเพิ่งจะ ไม่ได้เจ้าอาวาสเนี่ยจำได้สักปีแล้วเลย
อ๋อเป็นเจ้าวาดมาหลังจากที่ ที่นี่มีเจ้าวาด มาแล้วกี่รูปอ่ะหลวงปู่ฮะ
มีอยู่ หลวงพ่อเรื่อง
อ่าฮะ
แล้วก็มาหลวงปู่โม
อ่าฮะ
มาหลวงปู่แสน
ครับ
แล้วก็มา ฉันนี่แหละว่ามาอาของอาตมานี่แหละไปอยู่แทนหลวงพ่อแสน
อ๋อนะฮะ
เอ่อทำหน้าที่แทน
ทำหน้าที่แทนแล้วต่อมาก็ดำรงตำแหน่งเจ้าวาด
เออเขาก็เลยให้ทำหน้าที่เจ้าอาวาส
เจ้าวาด วัดเราเนี่ยวัดแห่งเนี้ยนะหลวงตาได้ได้ตอนเป็นตำแหน่งได้เจ้าวาดแล้วเนี่ยเราพัฒนาอะไรไปบ้างครับ
ตั้งแต่หลังนั่นแหละ พวกพระครูประโชติท่านตายหลังนั้น
ครับ
แต่ว่าหลังนั้นยังไม่สำเร็จดอก
อ๋อ
ยังเป็นปูนนั่นอยู่
ครับ
พอท่านตายก็ทำนั่นมาทำตรง ไอ้บอลที่อยู่ตรงรอน้องแล้วขึ้นมาหลังนี่
ครับ
แล้วก็ไปอยู่หลังต่ำๆตรงนู้น
อ๋อ
ที่อันนี้ก็สั่งให้พี่ขายแล้วไง
อ๋ออันนี้มาสร้างใหม่เหรอฮะหลวงตา
สั่งแต่สองปีนี่มั้ง
สร้างให้หลวงตา นะอันนี้เป็นกุฏิประจำที่หลวงตาอยู่นะ
แล้วก็อยู่หลังนู้นหลังเก่าหลังน้อยๆตรงนั้น
หลังเก่าอยู่ตรงนู้นพออยู่ตรงนี้
เออเสร็จแล้วเขาก็เลยนิมนต์ให้มาอยู่หลังนี้
อ๋อหลังนี้ก็สบายหน่อยหลวงตานะ
ก็ดีกว่านั่นหน่อยนึง
ดีกว่านะ <laughs> นะหลวงตานะหลวง หลวงพ่อคงหรือหลวงปู่คงเนี่ยท่านมีนิสัยยังไงอ่ะตอนที่บวชกับท่าน
โอ้หลวงปู่คงท่านนี้มีนิสัยดี
ฮะ
เผื่อแผ่ก็ลูกศิษย์ลูกหาพระ ญาติก็โยม
ครับ
ก็พวกที่ ไปมาหาสู่มาพักผ่อนมาเขามาหาท่านดีทุกคนแหละหลวงปู่คง
ฮะ เขาบอกว่าท่านเนี่ยวัตถุมงคลของท่านสายเหนียว อย่างนั้นนะฮะหลวงปู่
เออมี ไอ้ที่เห็นเห็นกันอยู่มีเสาหนังเหนียวอยู่แล้ว
สาวหนังเหนียวนะ
เออ
โอ้
ตอนหนุ่มหนังเหนียวยังไม่มีมีแต่เสาหนังเหนียว
สาวหนังเหนียว <laughs> โอ้โหนะโอ้หลวงตาก็รู้รู้ประวัติหลวงท่านเป็นอย่างดีเลยนะ
รู้อยู่เคยอยู่ในกันอยู่ ทำมาหาไปมาหาสู่ไปการไปงานไปคุยกับท่านอยู่เรื่อยๆ
อ๋อ อ๋อฮะฮะสาวหนังเหนียวคือไม่ที่เขามีประสบการณ์
ประสบการณ์ในโคราชในกรุงเทพเนี่ย
โอ้ฮะ
ที่โดนเขายิงยิงไม่เข้านะเลยเขาเรียกหนังเหนียวนะ
ยิงไหมครับ หนังเหนียวก็เลยเลยเป็นที่มาของสาวหนังเหนียว
ใช่
โอ้ ฮะอืมนะฮะวัตถุมงคลของท่านตอนนั้นเนี่ยก็ได้รับความนิยมแล้วใช่ไหมฮะ
นิยมแล้ว
ตอนที่หลวงตาอยู่
เออตอนไปบวชอยู่ท่านเขานิยมแล้วดังไปไกลแล้ว
ดังไปไกลแล้ว นะฮะหลวงตาดีใจไหมได้อยู่ได้อยู่กับหลวงหลวงหลวงปู่คง
ก็ดีใจในฐานะครูบาลูกศิษย์อะไรอยู่ในกันไปกันแหละ
อ๋อฮะแล้วท่านสอน อะไรหลวงตาบ้างฮะ
โอ้สอนก็สอนหลายอย่างแล้วเคยไป อบรมไปเป็นลูกศิษย์ท่านก็เขาจัดเขาปริวาสสวนป่าหนองสองกีน่ะ
อ่าฮะ
ท่านก็เป็น ประธาน
ครับ
ที่เจ้าของก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ช่วยทำการทำงานดูแลพระเณร ช่วยแนะนำเป็นโฆษกเป็นอะไรอะไรนิดหน่อยบ้างตามปกติ
โอ้ อ่าฮะ
พอพูดไปได้ก็ท่านก็เลยใช่
อืมฮะนะหลวงตาเป็นพระนักเทศน์ด้วย
นักเทศก็เทศแบบจำเป็นแหละเขามุนก็เทศ
<laughs> เป็น
ถ้าเขาไม่มุน
เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะฮะเขาว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านประมาณนั้นนะหลวงตา
โอ้ยก็ไม่ใช่ไรหรอกก็พอไปพอมาถ้าเขาได้นี่แหละ
เหรอฮะหลวงหลวงตาเทศแนะนำ แนะนำชาวบ้านยังไงอะฮะถ้า
ตามที่จำได้ที่แน่นอนก็
อืม
อารมณ์ดีมีแต่ได้
อืม
อารมณ์ร้ายมีแต่เสีย
อืม
อารมณ์ดีมีแต่เฮงอารมณ์เซ็งมีแต่ซวย
อืม โอ้
ห่วยมันซวยแต่เศร้าแต่โน่อันนี้อันนี้มันเพ้ลงสุรพลแล้วอันนี้
โอ โอ้นะโอ้นะฮะเห็นผมเห็นติดตามอยู่ตามต้นไม้ด้วย
นั่นแหละอันนั้นไปเขียนไว้
อันเนี้ยเป็นเป็นคำที่นะ
ไปเทศตรงไหนก็ลงไทยตรงนี้แหละนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวแต่อันเนี้ยครอบคลุมเลยนะ
เพราะว่ามันครอบจักรวาลแหละแต่ว่าจักที่คุ้มไปถึงไหนไม่รู้
<laughs> ครอบจักรวาลนะฮะนะหลวงหลวงตาได้ออกธุดงค์ไหม
ก็ไปบ้างแต่ว่าก็ ไปไม่ ทั่วสุขจังหวัดหรอก
ครับ
ไปนิดๆหน่อยๆก็
อืม
ไปทำหมู่ทำพวกไปก็มีไปทำครูบาอาจารย์ก็มี
อือฮึ
แล้วก็ไปก็หลวงพ่ออาสภะก็มี
ครับ
ธุดงค์ ระดับจังหวัดเขา
อืมเขาบอกว่าพระที่ไปธุดงค์เนี่ยเหมือนกับว่าพีชีพแล้วหลวงตาว่าอย่างนั้นจริงไหมฮะ
ไปเถอะ เออบ่ในจิตใจยังไม่พิชีพแล้ว
เหรอฮะ
ไปทำหมู่ก็เฉย
โอ้ ฮะ
ไปอยากประสบประการว่าเออธุดงค์มันจะเป็นแบบไหนอะไรไปไหนเพราะว่ามีผีหลอกพาธุดงค์มันจริงไหมอยากรู้อยากเห็นกัน
อ่าอ่าอ่านี่ฮะจริงไหมหลวงตาไปมาแล้วโดนไหมผีหลอก
ผีไม่หลอกไม่ได้หลอกหลอกผีแหละ
หลอก <laughs> หลอกผีหลอกยังไงหลวงตา
หลอกผีว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพิ่งจะไปทางนั้นผีมันหลอก
อืม อ๋อฮะ
หลอกคนหลอกผีนี่แหละ
คนหลอกผี
ว่ายั่วกันเล่นนี่เฉย
ว่ากันเล่นเฉยๆนะแล้วแล้วหลวงตาไปเจอพวกสิงสาราสัตว์อะไรดุๆไหมสมัยก่อน
โอ้เคย
ฮะ
เคยอยู่
เจอ
แต่ว่าขอเองไม่เข้าใครมันหรอกรู้ว่าเจ้าของมัน สู้เขาไม่ได้ก็ต้องถอยหนีห่างๆ
อ๋อนะช้างพวกช้างอย่างเงี้ย
เคยเห็น เป็นช้างเป็นวัวเป็นควายมูนี่
อ๋อ โอ้
เคยไปเคยวิ่งหนีมันอยู่
เคยวิ่งหนี <laughs> เดี๋ยวต้องวิ่งหนีนะมั้งแล้วแล้วแล้วช้างนี่ในป่ามันดุด้วยนะตา
โอ้ชักไม่กล้าเข้าใกล้หรอกเพราะว่า
โอ้ฮะ
ว่าเห็นก็ลบๆผมแหละ
ฮะหลวงหลวงหลวงตามีความเชื่อเรื่องคุณไสยยังมีไหมฮะคุณไสยมนต์ดำ
เชื่ออยู่แล้วนี่ก็ยังเชื่อ
ยังเชื่ออยู่นะมีเหรอหลวงตา
เพราะว่าที่เชื่อขอที่เชื่อเล่าประวัตินิดนึง
ฮะฮะ
ไปอยู่จังหวัดชลไปไปทำงาน
ครับ ชลบุรีโอ้เกจิส่วนใหญ่
ชลบุรีนี่แหละโรงงานน้ำตาลตะวันออกเลย
เกจิส่วนใหญ่ไปชลบุรีทั้งนั้นเลย นะทำไมทำไมต้องไปชลบุรีฮะ
ตอนนั้นไปทำงานเลยมันมันเชื่อตั้งแต่เป็นโยมนี่ไอ้อันที่ว่าเลี้ยง
คุณใส
ผีเลี้ยงคุณไสนี่
อ่าฮะ
ตอนนั้น แถวจังหวัดชลบุรีน้ำตาลตะวันออก
ครับ
หลวงเตียนี่มีชื่อเสียงดัง
ครับ
ที่เป็นอยู่ป่าตรงนั้น
อ่าฮะ
มีต้นไม้ใหญ่ก็ยกศาลไม้ไข่เข้าไปต้องบนบาน ต้องไปบอกหลวงเตียมาเด้อดูแลลูกดูแลหลาน
ครับ
อย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยถ้าคนไหนไปไม่บอกต้องโดน
โอ้
ที่นี่มีซุ้มหนึ่งอยู่แถวประคำแถวประคำมันปังตรงนี้
ครับ ครับ
ที่เจ้าของเคยอยู่
อืม
ตอนนั้นเป็นโยมหรือไปทำงาน
ครับ
พอดีเขามีลูกไปได้ลูกมันร้องพอไปแล้วลูกมันร้องไม่กินนมไม่กินอะไร
ครับ
เขาเลยนำไปฉีดยาฉีดยาก็ไม่หายไปหาหมอ
ครับ
กวนนี่กวนนั่นก็ไม่มีอะไร
ครับ
ทีนี้พอดีกลับมาตรงโรงงาน
อืม
ตรงโรงน้ำตาลเขามี เขามีกับตบตูบหน่อยสังกะสีที่เป็นปี๊บนะ
ครับ
เขาตีไว้ลักเดียวหน่อยๆตอนนั้นเขาไปบนบานศาลกล่าวอยู่ถูกเทียน
อืม ครับ
ที่นี่คนเฒ่าคนแก่อยู่ก็นั่น บอกให้แม่ที่คนป่วยเนี่ยอีนางอีนางว่า แม่นถูกลุงเตี่ยมึงมามึงได้บอกขึ้นไหมวะ
ครับ
ก็ไม่เห็นได้บอกให้ว่าว่ะ
อืม
เอางั้นมึงไปซื้อขนมปังไป
ครับ
แล้วเขายาเจ้าบุหรี่เจ้าม้วนแล้วก็ธูปกระเทียน
อืม
พอซื้อมาถึงจุดปักกกากถ้าถูกลุงเตี่ยแล้วก็ขอให้ยุดลองยุดให้ซะว่ะ
ครับ
เพราะว่าแค่นั้นเลย ยังไม่ทันได้กราบได้ไหว้กันเลยเด่นน่ะ
อ่าฮะ
ว่าแค่นั้นยึดปัดคาคาอกเลยน่ะ
อ๋อ
ก็เลยเชื่อมาตั้งแต่อ๋อไอ้งานมีจริงนี่หว่า
อ๋อ โอ้
ก็เลยเชื่อ
อ๋อฮะฮะ
อันนี้ประสบการณ์ที่เห็นเขาหูเขาตาแต่ว่าไม่เห็นตัวดอก
โอ้ โอ้ฮะ
เห็นแต่ตัวคนลองเลย้
อ่า โอ อันเนี้ยเป็นประสบการณ์ที่รู้เลยว่าอย่างนี้มีปัจจุบันเนี้ยนะหลวงหลวงตาปัจจุบันก็ยังมีใช่ไหม
เออ เออ ปัจจุบันนี่มันก็มีแต่ว่าเขาก็อาจจะ ไม่ค่อยแสดงอาการในคนให้เห็นนี่แหละ ต้องโชคดีขนาดคนที่เห็นผีน่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วเขาเอ่อคนที่โดนของพวกเนี้ย มาหาหลวงตามั้งไหมให้หลวงตาช่วยรดน้ำมนต์ให้นะ
โอ้ยรถน้ำมันก็รถเรื่อยแล้วจักกับผีไม่ผีแหละ ส่วนมากมีแต่ผีเรา
<laughs> ผีเรามาให้รดตลอดอืม
เออ ผีเราแถวในบ้านแตะก่อนนี่ ถูกผีอย่างหลาย
ครับ
เออมารดน้ำมนต์ให้ก็เลยถามอ่ะโยมอ่ะ
อืม
ร้องไห้มาเลยเด้เขานำมาร้องไห้มา น้ำตาฟูมไฟมา เป็นไรโยมอ่ะ เขาถูกผีถูกผีเขาอ่ะผีไหนเอ๊ะผีแถวนี้มีนี่ว่ะ
อืม
ก็เลยบอก ว่างานที่สลัดน้ำมนต์หายว่ะ ถูกถ้าถูกผีจริงๆมันก็หายแล้ว
ครับ
ถ้าถูกผีเรามันไม่หายเลยเด้อว่ะ
อืม
สลัดไปมันก็ยังไม่หายเมาหรอก ที่ให้ถามกินเหล้าได้ไหมวะ
โอ้
ถามคนนำมาบอกกินไหมกลับบ้านจะไปว่าผีเหล้าวะ
ผีเล่า
เออ
โอ้ไม่ใช่ผีจริงนะ
บอกผีเหล้า
ผีเล่า
กินเหล้าเมาแล้วมันก็เลยควบคุมสติไม่ได้ก็
เมา โอ
ที่นี่ก็เลยลอง้
อันนี้หลวงตารู้ ไล่กลับ
อันนี้เห็นก็หูก็ตานี่แหละก็ถามแล้วมันกินเหล้ามาไหมวะกินวะ
<laughs> เออ
เออถ้ากินก็ผีเหล้ากลับบ้านจะไปว่าครับ
กลับบ้านไปเถอะไม่ต้องทำอะไรหรอก
ตอนเช้ามาก็ใส่บาตรดีคือเขา
โอ้ดี <laughs> ผีเล่า
ไม่มีปัญหา
เออแล้วผีจริงๆอ่ะว่าที่เข้ากันมาจริงๆที่มามาหาหลวงตามีไหม
ไอ้ผีเนี่ยพูดถึงเรื่องเนี่ยมันมีสองประเภทพูดถึงเรื่องผีนี่
ครับ ฮะ
หนึ่งผีคนตายไปเป็นผี
ครับ
ที่เขาเรียกผีนี่แต่ในอีกผีหนึ่งน่ะผีวิชา
ครับ ผีวิชา
ที่ไปเล่าไปเรียนมาอยากได้ดีอะไรต่ออะไรที่ที่รักษาของเขาไม่ได้ก็กลายเป็นผี
โอ้ เข้าตัว
เออมันนี่อันนี้เขาเรียกว่าผีวิชาผีตัวนี้แหละมันแรง
อืม ผีวิชาอืม
ผีตัวนี้แหละมันแรง
มันแรงแก้ยังไงอ่ะตา
เออ เอามันแรงเดี๋ยวไปเขาคนไปกินนี่กินนี่
อืม
เราก็ลองให้อย่ากินเป็ดกินไก่อย่ากินสดๆอย่างนี้นะ
เออเออเออฮะ
ถ้ากินไก่ก็ต้องไปขามาด้วยนั่นเอามาให้ด้วยนั่นหาย
อืม เออ เออ
แต่ก่อนนี้
พอกินแล้วหาย
หาย
โอ้ อืมอืม
อ่ะอันนี้ อันนี้ก็เคยเห็น
อืม
ว่าคงไม่แกล้งนะแต่ว่าเห็นก็คุกตานี่แหละ
โอ้ผีผีเข้าเพราะว่าไปเล่นของ
เออเล่นของ
เอาของเข้าตัวอะไรพวกเนี้ยนะ
รักษาไม่หายนี่แต่ก่อน
รักษาไม่หายด้วยเหรอฮะ
พวกนี้ไม่หายหรอกรักษาไม่หายหรอกเพราะว่า
โอ้
พอมันออกแล้วมันก็เข้าไปอยู่เจ้าของมันก็ขึ้น
โอ
นี่แต่ก่อนนี่โยมนี่โยมในบ้านนี่
้ โอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตายแล้ว
้ อ่ะฮะ
อันนี้ถามก็ตัวจริงเท่าไรนี่
โอ้โอ้
ถามตัวจริงนี่
อืม โอ้
ไปตลาดกลับมาทางทางสมัยนั้นทางเดิน
อืม
ไม่มีรถวิ่งอย่างนี้
โอ้
เขาว่า ไอ้พวกในบ้านเขาสงสัยยกพ่อใหญ่เขาว่าแกเป็นผีสมกนี่
อืม
ก็เลยถาม มันจริงแม่นจริงไหมก็ว่าแกเป็นผีสมกเดี๋ยวเขาคนนี้คนนั้นนี่ อ๋ออาจารย์เพิ่งรู้เนี่ยตอนนั้นบวชมาไม่ทันนั่นหรอก
ครับ
ก็เลยถามเห็นว่าเป็นพระเขาขึ้นมีการทำไมนะ
อืมฮึ
ก็เลยถามเป็นผีสมกเขาว่าแกเป็นผีสมกจริงไหมวะเอาอาจารย์เพิ่งรู้เนี่ยเขาเรียกเขารู้กันเมื่อบ้านแหละวะ
โอ
เขาว่ามาอย่างงี้ที่เป็นหรือไม่เป็นเหมือนเถอะ
้ โอ้ อ่าฮะอืมแล้วทำยังไงให้หายตา
เขาก็ ลูกเต้าก็อายเขาเขาจะไงก็ออกแต่ชื่อเสียงของคนนั้น
อืม อ๋อฮะ
อ่ะอันอันนี้เลี้ยงลูกลูกหลานเขาบอก
อ๋อ
ว่าถามก็ตัวจริงเขาก็ยอมรับไปอย่างนั้นแหละ
โอ้
บอกว่าผมเป็นอยู่ตัวผมไปเรียนมาอยู่ตัวเดี๋ยวนี้ผมมาไปส่งก็แล้ว
โอ้อ่าเรียนมา
ไปเรียนมา
อืม
พอไปเรียนมาขำคลัมไม่ได้ทีนี้เครียดกับใครมันก็ไปเขาคนนั้น
อืม อืม
อันนี้แก้ไขไม่ได้ต้องเอาไปส่งก็ขึ้น
นะ อืมนะคนพวกนี้ยังมาให้หลวงตา ถอดของทำอะไรแบบนี้ไหมรดน้ำมนต์
ส่วนมากไม่ นั่นเนี่ยเขาบอกถ้าทำน้ำมนต์นี่ทำให้ได้โยมแต่ว่าจะมาให้ถอดอันนู้นอันนี้แมวอันนี้ทำไม่เป็นว่ะ
อืม โอ้ฮะ
ถ้าเรื่องถอดไปหาอาจารย์อื่น
โอ้ไม่ได้ถอดของอะไรให้
บอก
อือฮึ
ถ้าทำน้ำมนต์เนี่ยทำได้ถ้าน้ำมนต์มันถอดออกได้ก็แล้วแต่มัน
ครับนะส่วนพวกพวกที่โดนผีเข้ามาเนี่ย
ก็เอาไปยังไง
ถ้าเล่นของเนี่ยหลวงนะหลวงตาพรมน้ำมนต์ให้แล้วอะไรแล้ว ผีก็ออกแต่ว่าพอไปแล้วมันก็เข้าอีก
แล้วแต่อันนั้น คำให้แค่นั้น
โอ้
อันนั้นแล้วแต่จะเป็นไปกับ
โอ้
ผูกได้ผูกข้อมือให้
อ๋อปลูกได้ปลูก
บางคนก็ว่ากันได้บางคนก็ว่ากันไม่ได้ตามเรื่องของเขากัน
แล้วแต่ความเชื่อ
เออ
อืมความเชื่อสั่ง
แต่ไปหาหมอแหละบางทีก็หายที่ไม่หาย
อืมฮะฮะฮะอืมหลวงหลวงตาไปเรียนวิชามาจากองค์ไหนบ้างฮะนอกจากหลวงปู่คงแล้ว
ผู้เรียนวิชาก็เรียนมาตัวที่สุดแดนไปดอกบอลนิดละหน่อยก็โยมก็มีก็พระก็มี
อืม
ก็โยมผู้หญิงก็มี
โอโยมผู้หญิงเรียนเรียนวิชาอะไรครับ
บอกก็ถามเอาที่เฉยนี่แหละ
อ๋อฮะฮะถามวิชามา
เอ
อ่า
อโยมมีคาถาอะไรดีๆบ้างคือยังมีคนมาหาอีกนะก็ถามไปอีกนี่แหละ
อ๋อ
โอ้มีบทนี้บทนั้นเขา
อ๋อแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะหลวงตานะ
เราก็มาเอามาใช้ในแบบทำนองไปป่าแล้วแต่ว่าเรื่องที่มาทำมาใส่นี่มันไม่รัก
อ๋อ อ๋อ
บ่เอานั่นนั่นบ่สู้
อ๋อ
เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ทำได้
อ๋อ
นั่นนะ
ฮะฮะ